โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคย จะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับก็จะเป็นตอนที่ 166 ถึงตอนที่ 170 นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำมันจะเป็นแอปบน PC นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมมือถือ แต่ในมือถือนั้นไม่สามารถปรับภาพสวยๆได้ หรืออาจจะมีกระตุกอะไรไปบ้างสำหรับเกมที่มันแบบกราฟิกสูงๆแต่ถ้าเกิดว่าอยากเล่นเกมพวกนี้ที่แบบรื่นๆได้ ผมมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำเป็นแอปบน PC มีชื่อว่าแอป Nox Player ที่จะสามารถช่วยให้ทุกคนเล่นเกมมือถือบนคอมได้ แถมยังสามารถช่วยให้หน้าจอใหญ่ขึ้นอีกด้วย ควบคุมการตั้งค่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการเล่นเกม แถมมันก็ยังมีฟังก์ชัน Multi Bright ที่ช่วยให้ทุกคนนั้นเปิดได้หลายหน้าจอได้ โดยข้อดีของ Nox Player มันก็จะมีมาก และก็ยังมีประโยชน์ต่อเกมแนว FPS มากด้วย เพราะเราสามารถที่เลือกได้ว่าจะกดปุ่มไหนบนคีย์บอร์ด หรือว่าในเมาส์ของเราที่มันจะปรากฏขึ้นอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันจะทำให้การเล่นเกมของพวกเราทุกคนนั้น เหมือนกับว่ายกเกมมือถือมาวางไว้บนคอมเลยก็ว่าได้ และในส่วนของฟังก์ชัน Multi Bright ที่จะสามารถช่วยให้ทุกคนนั้น เปิดหน้าจอได้หลายหน้าจอ ทุกคนอาจจะเปิดหน้าจอเล่นเกม หรืออาจจะฟังเพลงดู YouTube ไปด้วยพร้อมๆกันก็อย่างได้ และที่สำคัญแอปนี้สามารถโหลดได้ฟรีอีกด้วย และถ้าเกิดว่าทุกคนนั้นสนใจ หรือว่าอยากโหลดมาลองใช้กัน สามารถโหลดได้ที่ Google เพียงพิมพ์คำว่า Nox Player และก็กดเข้าไปที่เว็บ PicNox หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลด Nox Player ได้เลย ติดตั้ง Nox Player บน PC และถ้าเกิดว่าทุกคนนั้นต้องการที่เล่นเกมอะไรต่างๆ สามารถเข้าไปที่ Nox Player ค้นหาเกมที่ต้องการโหลดมาเล่นกันได้เลย หรือถ้าเกิดว่าใครนั้นไม่อยากค้นหาใน Google ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ขอบคุณมากครับ ตอนที่ 166 และหลังจากที่มีประธานตาล ซึ่งก็เป็นประธานที่อยู่ที่หอการค้าแห่งเมืองแห่งนี้ หลังจากที่เขาพยายามที่ยื่นข้อเสนอต่างๆ เพื่อให้พระเอกยอมร่วมมือกับพวกเขานั่นเอง แต่ทว่าถึงเขาจะพยายามที่ทำแบบไหน หรือว่ายื่นข้อเสนอดีๆแบบไหน พระเอกก็ไม่ได้ยอมที่เข้าร่วมมือกับเขาแต่อย่างใด เพราะพระเอกนั้นคิดว่าถึงไม่มีใครช่วย เขานั้นก็สามารถที่ทำมันได้อยู่แล้ว และหลังจากที่ประธานตาลไม่สามารถที่โน้มน้าวจิตใจของพระเอกได้เลย เขานั้นจึงคิดที่ออกไปจากที่นี้ แต่ก่อนที่เขานั้นจะได้เดินออกไป เขานั้นก็ได้พูดบอกกับพระเอกว่า ในวันพรุ่งนี้หอการค้าของพวกเขา มันจะจัดงานประมูลขึ้นและงานประมูลในวันพรุ่งนี้มันก็จะมีสมบัติมากมายที่จะเข้าร่วมการประมูลด้วยเนื่องด้วยที่มันมีเปลวเพลิงไฟวิญญาณซึ่งเปลวเพลิงวิญญาณมันก็เป็นเปลวเพลิงระดับสูงเรียกได้เลยว่าเป็นสมบัติที่หายากมากๆถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นต้องการที่ได้สมบัตินั้นแล้วล่ะก็รับรองว่าจะได้ตามที่พระเอกนั้นต้องการอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นยอมเข้าร่วมมือรับข้อเสนอของเขาสมบัติที่อยู่ในห้องประมูลแห่งนั้นพวกเขานั้นจะยอมจัดตั้งและก็จ่ายค่าสมบัติพวกนั้นให้ทั้งหมดเลยหลังจากที่ท่านประธานต้านได้พูดจบลงไปเขานั้นก็ได้เดินออกไปจากที่นี้และบอกแกกับพระเอกว่าถ้าเกิดว่าสนใจในข้อเสนอนี้พรุ่งนี้ไปที่หอการค้าของพวกเขาได้เลยโดยตรงและภาพก็ตัดมาที่ตระกูลจูซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้รู้ว่าประธานต้านแห่งหอการค้าได้ยื่นมือเข้าไปเพื่อขอพระเอกเข้าร่วมมือด้วยพวกเขานั้นก็ต่างกันตกใจเป็นอย่างมากและก็ไม่พอใจมากในการกระทำของประธานต้านเช่นกันพวกเขานั้นจึงได้สั่งคนของเขานำกองกำลังทั้งหมดไปรอบล้อมตัวเมืองนี้เอาไว้ห้ามให้ใครออกไปจากที่นี่ได้เป็นอันเด็ดขาดเพื่อที่พวกเขาจะทำการลอบจัดการกับพระเอกให้จงได้ตัวปัญหาที่มาก่อความวุ่นวายในเมืองของพวกเขาและเมื่อวันรุ่งเช้าพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางไปที่หอการค้าในตัวเมืองตามที่ประธานต้านได้เคยบอกกับเขาเอาไว้โดยพระเอกนั้นก็ถูกต้อนรับเป็นอย่างดีเรียกได้เลยว่าเป็นแขกพิเศษเป็นแขก VIP แห่งหอการค้าแห่งนี้เลยก็ว่าได้แถมงานประมูลในวันนี้มันก็มีผู้คนมากมายรวมถึงคนจากตระกูลจูที่มาที่นี่อีกด้วยคอยจับตามองดูพระเอกอยู่ห่างเพื่อให้พระเอกนั้นไม่สามารถหลบหนีออกไปจากที่นี่ได้นั่นเองและก็ลอบสังหารโจมตีพระเอกหลังจากที่พระเอกนั้นออกไปจากที่นี่โดยเร็วและพวกเขานั้นก็ได้คิดอีกว่ารับรองว่าไอเด็กจินเฉินคนนี้ไม่รอดออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆอย่างแน่นอนโดยพระเอกนั้นก็รู้ว่าคนจากตระกูลจูต้องคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเขาอย่างแน่นอนแต่ทว่าเขานั้นก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยแม้แต่น้อยเพราะพระเอกนั้นก็ได้วางแผนรับมือเอาไว้หมดแล้วนั่นเองก่อนที่พระเอกจะได้ใช้พลังจิตของเขาตรวจสอบดูว่าคนที่อยู่ที่นี่นั้นมันมีความแข็งแกร่งมากขนาดไหนนั่นเองเผื่อว่าเขานั้นจะได้เจอกับคนที่ไม่สามารถรับมือได้จนทำให้พระเอกที่ได้สัมผัสดูแล้วเขานั้นก็ได้ไปเจอกับใครบางคนที่อยู่ที่นี่อีกด้วยเหมือนกับชายคนนี้จะมีความสามารถที่แข็งแกร่งมากๆจนทำให้พระเอกที่ได้เห็นเช่นนี้ก็รู้สึกสงสัยและก็อยากรู้เลยว่าชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนก่อนที่พระเอกจะได้เรียกประธานต้านมาพบเขาที่นี่โดยเร็วแถมหลังจากที่ประธานต้านมาถึงพระเอกก็ได้ถามกับประธานต้านว่าลูกค้าที่อยู่ในห้อง30เป็นใครมาจากไหนกันแน่และถ้าเกิดว่าเจ้านายยอมบอกข้าข้อเสนอทั้งหมดที่พวกเราทั้งสองฝ่ายได้เคยตกลงไปก่อนหน้านี้ข้าจะยอมรับข้อเสนอของเจ้าในทันทีและถ้าเกิดว่าพวกเราได้ยอมร่วมมือกันแล้ว ทุกๆเดือนศาลายาสาขาแรกของข้าจะส่งมอบยาเกรด3ให้แก่พวกท่านทุกๆ1เดือนเดือนละ10ขวดเป็นเกรด3และเกรด4อีก1ขวดก่อนที่พระเอกนั้นจะนำเอายาทั้งหมดออกมามอบให้ท่านประธานต้านไปเพื่อที่พวกเขาทั้งสองฝ่ายจะได้เชื่อถือและก็เชื่อใจกันมากยิ่งขึ้นจึงทำให้ประธานท่านก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากในความร่วมมือของพระเอกในครั้งนี้และเขานั้นก็เลยได้ยอมบอกแก่พระเอกไปว่าลูกค้าห้องหมายเลข30นั้นก็คือนักสู้จากต่างแดนเขานั้นเป็นคนที่นำเอาเปลวเพลิงวิญญาณโลหิตมาที่ห้องประมูลแห่งนี้เพื่อมาฝากประมูลนั่นเองโดยพระเอกนั้นก็รู้ว่าชายคนนี้ต้องมีแผนการอะไรบางอย่างอยู่แน่นอนเพราะถ้าเกิดว่าในความเป็นจริงแล้วความแข็งแกร่งของเขาที่อยู่ในระดับนี้สามารถดูดซับพลังเปลวเพลิงนี้ได้ง่ายๆอย่างแน่นอนแต่พระเอกนั้นก็ยังไม่สามารถที่ทำอะไรได้และเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่แอบเฝ้ามองดูอยู่ห่างๆเท่านั้นและหลังจากที่ทุกคนได้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วห้องประมูลแห่งนี้ก็ได้เริ่มจัดขึ้นในทันทีซึ่งสิ่งแรกที่ถูกนำออกมามันก็เป็นชุดเกราะระดับ5แต่เมื่อชุดเกราะนี้มันสำรุดลงไปแล้วจึงทำให้ความสามารถในการป้องกันของมันมีเพียงแค่ระดับ4เท่านั้นซึ่งพระเอกที่เห็นก็รู้สึกว่าจะมีความสนใจในชุดเกราะนี้มากเขานั้นจึงได้ขอตั้งราคาในการประมูลนี้1ล้านเหรียญตัดหน้าทุกคนไปเลยก็ว่าได้แต่ถึงพระเอกนั้นจะตั้งราคาที่1ล้านเหรียญมันก็ยังมีตระกูลจูอีกเช่นกันพยายามที่คอยหักหน้าพระเอกและก็พยายามที่จะยึดทุกอย่างที่พระเอกต้องการมาให้แก่พวกเขาหมดพวกเขานั้นจึงได้ตั้งราคาตัดหน้าพระเอกไปที่1,500,000 เหรียญซึ่งมันก็ไม่ได้แปลว่าพระเอกนั้นจะยอมแพ้ง่ายๆอยู่ดีเพราะเขานั้นก็อยากที่ได้ชุดเกราะนี้มากๆราคามันจึงถูกตั้งขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ2ล้านเกินไปแล้วแต่ทว่าเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นอยากได้มากๆเขานั้นจึงได้ตัดหน้าทุกคนไปเลยก็คือตั้งราคาอยู่ที่3ล้านเหรียญจึงทำให้เจ้าตระกูลจูก็ถึงกับไม่พอใจพระเอกเป็นอย่างมากที่ไอเด็กคนนี้ทำไมมันบ้าบินเกินไปแล้วแต่พวกเขานั้นก็ไม่ได้คิดจะสู้ราคาพระเอกแต่อย่างใดจึงทำได้เพียงแค่ปล่อยให้พระเอกนำสมบัติชิ้นนี้ไปเพราะถึงแม้ไอเด็กชินเฉินนั้นจะได้สมบัติพวกนี้ไปมากมายมหาศาลสักแค่ไหนรับรองว่าสมบัติพวกนั้นจะต้องเป็นของพวกเขาอยู่ดีถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นสามารถจัดการฆ่าเด็กคนนี้ได้แล้วจะนำสมบัติทุกๆอย่างมายึดอยู่ในการครอบครองแล้วนั่นเองและเมื่อทุกๆคนไม่สามารถสู้ราคาที่พระเอกตั้งได้ถึง3ล้านเหรียญสมบัติเกาะชิ้นนี้จึงได้ตกเป็นของพระเอกไป แถมหลังจากที่พระเอกนั้นได้เกาะระดับ 5 ดาวมา เขานั้นจึงได้ทำการเสริมความแข็งแกร่งและก็ซ่อมแซมมันในทันที ซึ่งเพียงแค่ผ่านระยะเวลาไปไม่นาน การซ่อมแซมเกาะของเขา มันก็สิ้นสุดและก็สำเร็จลงไปได้ในที่สุด มันก็ทำให้ท่านเจ้าตระกูลชูก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นมีความสามารถมากนั่นเอง เขานั้นจึงคิดว่าพระเอกนั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ เกาะระดับ 5 ก็ยังสามารถซ่อมแซมให้มันสมบูรณ์ได้ เก่งเกินไปแล้วไหม และเมื่อสมบัติอื่นๆมันได้ถูกประมูลลงไปเรื่อยๆแล้ว ชิ้นสุดท้ายมันก็มาถึงจนได้ ซึ่งชิ้นนี้มันก็เป็นสมบัติเปลวเพลิงวิญญาณโลหิตที่พระเอกที่พยายามที่ตามหาอยู่มาโดยตลอดนั่นเอง และก็ถูกส่งออกมาที่ห้องประมูลแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกที่เห็น ก็รู้ในทันทีว่าเพลิงสวรรค์นี้มันก็คือเปลวเพลิงฉินเหลียนในตำนานนั่นเอง มันเป็นเปลวเพลิงที่หายากมากๆ และเนื่องด้วยในความแข็งแกร่งของมัน ยากที่จะเทียบได้อีกด้วย เรียกได้เลยว่าไม่รู้เลยว่าระดับพลังของเปลวเพลิงนี้ มันมากขนาดไหนนั่นเอง ซึ่งพระเอกที่เห็นก็ได้ตั้งราคาตัดหน้าทุกคนไปเลยถึงกับ3ล้านเหรียญเป็นราคาแรก ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนก็ถึงกับต่างพากันตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเนื่องด้วยที่พวกเขานั้นก็ไม่รู้เลยว่าเปลวเพลิงนี้มันคืออะไรกัน แต่ก็ถูกตั้งมาถึงราคา3ล้านเหรียญแล้ว มันเกินไปไหม แต่เนื่องด้วยที่นายตระกูลจูอยากขัดขวางพระเอกในสมบัติที่พระเอกอยากได้ เขานั้นจึงตัดหน้าราคาของพระเอกไป3ล้าน4แสน5แสนและก็4ล้านกันไปเลย แต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมแพ้ง่ายๆ เพราะถ้าเกิดว่าเขาอยากได้สิ่งไหนแล้วก็สิ่งนั้นจะต้องมาอยู่ในการครอบครองของเขาได้อย่างแน่นอน พระเอกจึงได้ตั้งราคาตัดหน้านายตระกูลจูไปถึง5ล้านเหรียญ ซึ่งก็ทำให้ตระกูลจู และก็คนในพันธมิตรของพวกเขาก็ต่างกันตกใจเป็นอย่างมาก ว่าไอเด็กคนนี้มันบ้าบินเกินไปแล้วไหม มันจะรวยอะไรขนาดนั้น แต่พวกเขานั้นก็ไม่สามารถที่สู้ราคาของพระเอกได้ พวกเขาจึงยอมให้พระเอกนั้นได้ไฟเพลิงวิญญาณนี้ไปอยู่ในการครอบครอง แต่พวกเขานั้นก็ยังคิดว่าถึงพระเอกนั้นจะได้ไปก็ตาม ถ้าเกิดว่าพวกเขาสามารถจัดการฆ่าไอเด็กชินเฉินคนนี้ได้ สมบัติเปลวเพลิงวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นเกาะระดับ 5 ดาว ก็จะต้องตกเป็นของพวกเขาอยู่ดี และหลังจากที่พระเอกได้สิ่งของที่เขานั้นต้องการแล้ว เขานั้นก็ได้ขอตัวลาทุกคนออกไปจากที่นี้ เพราะเขานั้นจะต้องเดินทางกลับไปที่เมือง เพื่อไปทำการแข่งขัน5อาณาจักรก่อนนั่นเอง พระเอกจึงได้บอกให้ทั้งสองฝ่าย ก็คือประธานหอการค้า และก็นายตระกูลชู ทั้งสองได้ร่วมมือกันเป็นอย่างดี ถ้าเกิดว่าพวกเขาทั้งสองฝ่ายร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆ รับรองว่าอนาคตจะต้องเจริญรุ่งเรืองไปมากกว่านี้อย่างแน่นอน ก่อนที่พระเอกจะขอตัวลาออกไปจากที่นี้ ตามเส้นทางลับที่ประธานต้านได้เตรียมให้พระเอกนั้นรีบหนีออกไปจากที่นี้แล้วนั่นเอง เพื่อหลุดพ้นจากการจับกุมของคนจากตระกูลจู และคนจากตระกูลใหญ่ที่หมายหัวจับตัวพระเอกเอาไว้แล้วนั่นเองแถมหลังจากที่ตระกูลจูได้รู้ว่าพระเอกหนีออกไปจากที่นี้แล้วพวกเขานั้นก็ไม่ได้เป็นกังวลแต่อย่างใดเพราะเนื่องด้วยวันนี้ไอเด็กฉินเฉินจะไม่สามารถรอดออกไปจากน้ำมือพวกเขาได้อย่างแน่นอนก่อนที่พวกเขาจะสั่งให้คนที่เตรียมตัวเอาไว้ไปจับตัวจัดการพระเอกให้ได้ในวันนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าท่านประธานต้านก็ไม่ได้เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใดเพราะเขานั้นคิดว่าถ้าเกิดว่าปรมาจารย์ฉินเฉินสามารถออกไปจากที่นี่โดยที่ไม่ได้ให้คนของพวกเขาเป็นคนคุ้มกันแสดงว่าเด็กฉินเฉินคนนี้จะต้องมีแผนการและก็วางเอาไว้อย่างแน่นอนแถมหลังจากที่พระเอกออกมาจากเมืองแห่งนี้แล้วเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่เรื่อยๆซึ่งมันก็ยังมีคนจากตระกูลจูที่คอยตามพระเอกอยู่ห่างอีกเช่นกันเพื่อที่ตามไล่จับพระเอกให้ได้แต่พอพระเอกนั้นรู้ว่าคนพวกนี้พยายามที่ตามไล่จับเขาพระเอกจึงได้วางกับดักทิ้งเอาไว้ที่แห่งนี้และก็ได้ล่อคนพวกนั้นออกมาเพื่อมาเป็นตัวล่อและก็มาจับการติดกับดักเขานั่นเองโดยหลังจากที่คนจากตระกูลจูได้ออกมาแล้วพวกเขานั้นก็ได้ล้อมรอบตัวพระเอกเอาไว้รับรองว่าตัวปัญหาอย่างเจ้าที่มาก่อความวุ่นวายในเมืองของข้าจะไม่สามารถหลุดรอดออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอนซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ได้เป็นกังวลอะไรแต่อย่างใดแถมก็ยังมีแผนการที่วางเอาไว้แล้วอีกด้วยและก็ทำตัวอ่อนแอทำเป็นแบบว่าไม่ได้แข็งแกร่งมากจนทำให้พระเอกนั้นก็ถูกการโจมตีของคนจากตระกูลจูและก็ได้รับบาดเจ็บไปเรื่อยๆซึ่งมันก็ทำให้พวกเขานั้นก็คิดว่าพระเอกนั้นก็เป็นคนที่อ่อนแอนี่หว่านึกว่าจะเก่งไปมากกว่านี้พวกเขาจึงได้พุ่งเข้าไปเพื่อจัดการจบปัญหาในครั้งนี้ให้มันเสร็จไปซะก่อนที่จะลาออกไปจากที่นี่แต่ทว่าทันใดนั้นมันก็มีชายหนุ่มปริศนามาหยุดคนจากตระกูลจูเอาไว้ว่าคนพวกนี้ทำไมเป็นคนแบบนี้คนที่อ่อนแอแท้ๆยังกล้าที่จะมาล้อมรอบและก็ลักลอบโจมตีพวกเขาแบบนี้ซึ่งคนที่ปรากฏตัวออกมามันก็คือคนที่พระเอกนั้นสัมผัสพลังจิตของเขาได้นั่นเองซึ่งพระเอกนั้นก็รู้ว่าคนคนนี้จะตามมาอยู่แล้วและคนนี้มันก็ไม่ได้ใช่คนดีอีกแน่นอนที่จะตามมาเอาเปลวเพลิงที่เขานั้นประมูลมาได้นั่นเองพระเอกจึงได้ทำตัวเป็นอ่อนแอเพื่อไม่ให้คนพวกนี้รู้ว่าเขานั้นแข็งแกร่งขนาดไหนและก็ใช้โอกาสเพื่อลักลอบทำการโจมตีกับดักใส่คนพวกนี้ไปนั่นเองเรียกได้เลยว่าเป็นการควบคุมของพระเอกที่ควบคุมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วนั่นเองเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงเลยจริงๆปรมาจารย์ฉินเฉินและหลังจากที่ชายปริศนาคนนี้มาถึงเขานั้นก็ถึงกับกล่าวบอกพระเอกเลยสิครับว่าช่างน่าผิดหวังเลยจริงๆที่ข้านะคิดว่านักปรุงยาระดับ4จะมีความสามารถมากกว่านี้แต่มันทำให้ข้าผิดหวังมากยิ่งนักอ่อนแอมากเกินไป โดยท่านผู้เฒ่าคนนี้ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้แก่พระเอก ว่าถ้าเกิดพระเอกนั้นสามารถกลั่นยาจากเพลิงสวรรค์วิญญาณโลหิตมาให้กับเขาได้ รับรองว่าเขานั้นจะช่วยพระเอกให้รอดออกมาจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาทุกคน ซึ่งก็เป็นคนจากตระกูลจู ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกข้านะไม่เคยได้มีเรื่องบาดหมางอะไรแก่เจ้าทำไมเจ้านะคิดจะมาขัดขวางพวกข้าแบบนี้ ถ้าเกิดว่าไม่หลบไป รับรองว่าพวกเจ้านะจะไม่ตายดีอย่างแน่นอน ก่อนที่ท่านผู้โสในตระกูลจู จะได้พุ่งเข้าโจมตีเพื่อจัดการสั่งสอนท่านผู้เฒ่าคนนี้ไป แต่เพียงความสามารถของเขาแค่นี้ ท่านผู้เฒ่าปริศนาดำการเพียงแค่โจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เขานั้นก็สามารถฆ่าท่านผู้เฒ่าจากตระกูลจูได้อย่างง่ายดายจนพระเอกที่เห็นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากเลยสิครับ ที่ท่านผู้เฒ่าคนนี้แข็งแกร่งมากเลยจริง ๆ สามารถฆ่านักรบระดับชวนได้เพียงแค่การโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น จะเก่งเกินไปไหม และหลังจากนั้นท่านผู้เฒ่าคนนี้ก็เริ่มทำการจัดการสังหารโหดคนจากตระกูลจูไปเรื่อยๆทีละคนทีละคน จึงทำให้พวกเขาทุกคนก็คิดว่าถ้าเกิดปล่อยไปเช่นนี้ ไม่สามารถสู้ได้อย่างแน่นอน พวกเขานั้นก็ไม่ได้กังวลอะไรมากขนาดนั้น ก่อนที่พวกเขาจะได้ทำการเปิดกับดักบาเรีย เป็นอาทิตย์สังหาร เพื่อทำการจัดการท่านผู้เฒ่าคนนี้ไป และก็จบไปในตอนที่ 170 นะครับผมก็กำลังที่จะสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะ แต่ก็จบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าก็จะมาในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วย ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ